ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่ได้ไม่นาน ทุกอย่างดูดีไปหมด จนกระทั่งฉันเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากกำแพง เสียงนั้นเหมือนใครกำลังเรียกชื่อฉันซ้ำๆ แก้ว แก้ว ตอนแรกฉันคิดว่าหูแว่ว หรืออาจจะเป็นเสียงลม แต่เสียงมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังทำอาหาร เสียงนั้นดังขึ้นใกล้หูมาก แก้ว ช่วยด้วย ฉันตัดสินใจเคาะกำแพงตามเสียงนั้น มีใครอยู่ข้างในนั้นไหมคะ ฉันถามออกไป เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเสียงกระซิบก็ตอบกลับมาเบาๆ ใช่ ฉันถูกขังไว้ ฉันขนลุกซู่ ตัดสินใจโทรหาช่างมาเจาะกำแพงออก สิ่งที่พบคือช่องลับเล็กๆ และตุ๊กตาผ้าเก่าๆ ตัวหนึ่งวางอยู่ ข้างในตุ๊กตามีกระดาษโน้ตเขียนด้วยลายมือ ช่วยฉันด้วย ก่อนที่เขาจะกลับมา ตั้งแต่วันนั้นเสียงกระซิบก็หายไป แต่ฉันยังรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ฉันไม่รู้ว่าใครถูกขังไว้ในกำแพง หรือใครกำลังจะกลับมา แต่ฉันรู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่ฉันอาศัยอยู่